สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะพาเพื่อนๆมาแยกต้นผักคะน้านะคะ ที่อยู่ในกระถาง ตอนนี้เขาก็เริ่มใบจะเหลืองแล้วนะคะเพื่อน เพราะว่าเริ่มขาดสารอาหารนะคะ เขาอยู่แน่นมากเลยนะคะ เราก็จะเอาไปใส่ในกระถางที่เราเตรียมไว้นะคะ อันนี้ก็เป็นกระถางของขึ้นช่ายนะคะ ที่มีบริเวณเหลืออยู่นะคะเพื่อน เราก็จะเอาผักคะน้าไปลงนะคะ วิธีแยกของเราก็เราก็จะดึงออกมาทีละต้นละต้นนะคะ เราก็เลือกต้นที่แข็งแรงที่สุดนะคะ ออกมาก่อน แล้วต้นเล็กๆเขาก็จะได้โตเติบโตขึ้นมาอีกนะคะ สำหรับคนไม่มีพื้นที่ก็ทำตามได้นะคะเพื่อน เราก็ปลูกใส่ใส่ในกระถางของผักอย่างอื่นก็ได้นะคะ แล้วก็แซมๆไว้นะคะ แล้วก็รดน้ำให้ฮอร์โมนไข่ก็งามแล้วนะคะ ฮอร์โมนไข่ ฮอร์โมนนมสด จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง น้ำหมักขี้วัวอะไรก็ใช้ได้นะคะ อันนี้เราก็ได้ปลูกเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อน ก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้ต้นกล้าที่เหลืออยู่นะคะ อันนี้ก็เป็นสาระแหน่ของเรานะคะ ที่เราปักชำไว้นะคะเพื่อน อันนี้ก็ไม่รู้ว่าต้นอะไรนะคะ เดี๋ยวเราก็จะถอนทิ้งเลยนะคะ เพราะว่าเขามาแย่งสารอาหาร กระถางนี้เป็นกระถางสาระแหน่ที่เราซื้อมาทำกับข้าวนะคะ แล้วเราก็เอากิ่งของเขามาปักชำนะคะ ก็เป็นการต่อยอดนะคะ สวยงามนะคะเพื่อน อันนี้ก็เป็นต้นผักคะน้าที่เราได้แยกแยกใส่กระถางไว้แล้วเราก็วางไว้ในวงล้อยางนะคะ อันนี้ก็เป็นต้นหอมแบ่งนะคะ ที่เราแยก ที่เราซื้อมาทำกับข้าวแล้วเราก็เอามาปักชำไว้ อันนี้ก็เป็นกระถางเล็กนะคะ ที่เราแยกผักคะน้าลงไป กระถางนี้เราใส่สามต้นนะคะ เราก็ต้องหาอะไรมาครอบไว้นะคะเพื่อน เพราะว่าเราแยกกลางวันนะคะ อันนี้ก็เป็นโคลาบีนะคะ อันนี้ก็เป็นผักสลัดคอสเขียวนะคะ อันนี้ก็เป็นผักสลัดคอสสีแดงนะคะ ที่เราโรยเมล็ดไว้ เริ่มขึ้นแล้วนะคะเพื่อน อันนี้ก็เป็นมะเขือยาวมันของพี่ต้อมนะคะ ที่เราได้ปลูกไว้ในกระถางของมะเขือเทศ เอาไว้อยู่ด้วยกันนะคะ ก็ใช้ถุงมามัดไว้นะคะ กันแมลงวันทอง หรือพวกหนอนอะไรอย่างเงี้ยมากัดลูกของเขานะคะ อันนี้ก็เริ่มออกมาอีกแล้วนะคะ ดีใจมากเลยนะคะ พี่ต้อมอุตส่าห์ส่งเมล็ดพันธุ์มาให้นะคะ ก็ดูแลอย่างดีเลยนะคะ ก็ลุ้นทุกวันนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าส่วนมากเขาติดดอกก็จะร่วงหมดนะคะ อันนี้ก็เป็นขึ้นช่ายนะคะ ที่อยู่ใต้ต้นของมะเขือ แล้วก็ปลูกขึ้นช่ายไว้ สำหรับคนไม่มีพื้นที่ก็ทำอย่างนี้นะคะ วันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่มาติดตามและรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ